สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ อยู่กับทีมงานส.จริตลำครับผม นี่คือบ่อดินใหม่ครับ ขุดลอกหน้าดิน สวยๆ ที่บ้านตะโกเปียน อำเภอกระสัง บุรีรัมย์ครับ เปิดหัวกันที่ฮีโน่เมกาสุดหล่อคันนี้ เสียแม็กมากับเสียไผ่แล้ว แล้วใครขับรถ
ที่
เอารถไถจอดแล้วบอก
เออ
ตอนนี้เสียไผ่มาช่วยราชการ สวัสดีครับเสีย
ไม่ได้มาปะ
เขาเอิญ
ไม่ได้มาปะ
ฮะ มาคนเดียว นี่ก็ช่วยราชการครับ จากทีมงานตอหนองเต็ง รถในสังกัดส.จดิตลำนั้นเดิมทีก็มีอยู่5คันแล้วครับ เนื่องจากวิ่งไกลครับวิ่งเข้าอำเภอกระสัง ระยะทางจากนี่ไปครับ ประมาณ 7-8 โลแล้วครับ จัดหนักจัดเต็ม โกเบโก้ SK 120 Mark T จัดไปหนักๆ แต่ว่าช่วงค่ำแล้วครับ
เต็มกองเลย
ไปลงไหนนี่ครับ ไปลงไหนนี่เสีย วิ่งเข้ากระสังเลยวะ จัดเต็มกล่องเลยว่างั้น ไปแล้วครับ เสียบไผ่ครับ ล็อกกี้สุดหล่อ จากบ้านยางตำบลลำดวน กระสังบุรีรัมย์ มาช่วยราชการครับ งานหลวงไม่เคยขาดงานราชไม่เคยหนีครับ ขอให้บอก ไกลๆไปหมด จ่ายสดงดเซ็น ว่ากันว่าอย่างนั้นครับ โอ้ไล่ตูดมาเลยครับรถไฟ2คันครับ
ตกลงอีก
คันแรกนี่ ตู้เล็กคันนี้ตู้ใหญ่ครับ
โอ้ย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 
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้จะชนกันได้ดิโอ้ <laughs> อ้าวยังครับยังอีก โอ้
ไฟมันทำเอง
รถไฟเกือบชนกันน่ะ
เฮ้ยไฟท้ายทำเอง
ฮะ
ไฟท้ายทำเอง
LED ป่ะ
ฮะ ไปดู
LED ป่ะ
ไม่อัด
ท่านนั้นมันกลับบ้านแล้วนะ
กลับแล้ว
ฮะ
กลับแล้ว
โอ้รถไฟเกือบชนกันครับ
ในบ้านระโยงนี่ก็ประมาณ200เที่ยว
เกือบสับรางไม่ทัน
บ้านเราอยู่
บ้านระโยง
ไปเอาดินมึงนั่นตัว มึงบอกใครไปเจ๊ใส่น่ะ
อ้าวไปแล้วครับ เสียบไผ่
มันเหลือจะเกี่ยวตัวนั้น
ฮะ
มันเหลือจะเกี่ยว
ดูไปเที่ยวดึงเลย รถเที่ยวเที่ยวหนึ่ง
ถอยอีกถอยอีก
ไกลไปด้วย
ถอยถอย
มันแดนยากกว่าเลย
ฮะ ยังแดนยาก
ไปน้องแขมกับสร้างกันก็ไปกับ
เอาโอ้เกือบไปครับโอ้
มันไปทุกคันคนละเที่ยวมากันเซ็ต
กูบอกไปทุกครั้ง
บอกแล้ว
เด็กลงมันครับ
พี่ไม่ไหนบอกไปอ่ะ
เด็กหลงมัน
นี่บอกว่าให้ไปรับผมแล้วค่อยไปที่เวลา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย็น
ยกล้อโชว์ได้ไหม
เรามีคนไปหายเงียบหมด
ไม่เอาแล้ว ปกติคันนี้นะครับ เขาชอบยกล้อครับผม
เมื่อกี้แถมเด้อ
ขอให้บอกนี่สับโดดสับโดดเลย
ไป
Isuzu NPR
เลี้ยวซ้ายเลยออกขวามาเฉยเลยโอ้ยจังไร
เป็นไงนี่รถไฟเกือบชนกันเนี่ยฮะ โอ้รถไฟเกือบชนกัน ฮะ เดี๋ยวดูรถไฟก่อนเดี๋ยวนิกมาแล้ว นี่ก็รถไฟครับ ช่วงนี้รถไฟระบาดหนัก นี่ครับ เสียนุ ไปจัดราวไฟมาใหม่ ทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งชุดเลย สวยงามอลามแท้ แลตะลึง วันที่ไปทำนี่เจ๊เปียไปนั่งคุมครับ ไปนั่งคุมว่า เผื่อเสียนุจะนอกลู่นอกทาง เผื่อจะจัด เกินที่ตกลงไว้ นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าดีนะครับ ดีมากเลยเจ๊เปียเนี่ย ขอแค่บอกว่าอยากได้ตัวไหน ขอแค่ทำยอดได้เท่านั้นเองครับ ทำยอดได้หมายถึงว่า วิ่งงานได้ตามเป้านี่ก็เจ๊เปียก็พร้อมจะจัดให้ครับ อยากได้ชุดแต่งชุดไหน ขอให้บอก ทุกอย่าง เมียต้องอนุมัติก่อน ไม่งั้นก็เป็นเรื่องครับ สำหรับชุดแต่งนะ ส่วนระบบ ดูแล ตรวจเช็ค นะครับต่างๆนี่ก็เป็น ปกติอยู่แล้ว เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว เมื่อก่อนนี่จะใส่หมวกครับ ชื่อปณิธานี่จะ มองเห็นได้ชัดเจนแต่ว่าตอนนี้ครับ ไฟสปอตไลท์สองแถวนี่ มาปิดบังเอาไว้ ทำให้มองเห็นแต่ไฟครับ รอเลยครับรอเลยเสียนุ เปลี่ยนแนวอยู่ตลอดเวลาครับ เปลี่ยนแนวอยู่เรื่อยๆ
ลงแล้วก็ลงแล้วแบบ เดิมตัวหน่อย จะห่างๆนี่เจน
ไปแล้วครับ วันนี้ใครขับเนี่ย
ดัง
เสียดัง เข้าประจำการแล้วเนาะ
เย็นมันเหนื่อยแล้วมันพักมั้ง
ผู้บ่าวตั้มบอก ขอหยุดพักรักษาตัวก่อน
โทรมา โทรมาทุกวัน
เสียดังเข้าเวรแทนครับ
กูขอเวลาไอ้กูขอโอกาสอีกสักครั้งนึงอยากปรับปรุงตัว
โอกาสหลายครั้ง
ไม่เว้ย
คราวนี้ก็เหลืองแต่เหลืองต่อเหลืองครับเหลือแต่เหลืองต่อเหลืองแล้วอยู่ตรงนี้ ผู้ใหญ่อิดนี่หายครับ หายแต่ ตอนกลางวันแล้ว ปล่อยตัวครับ นี่สุดท้ายแล้วเหรอ
โอ้ไป ค่ำๆหน่อยเลย
อ๋อ
อันนี้มันสั่งได้มัน ไม่งงเงเหมือนนั่น
ไปแล้วครับ หมดแล้วอยู่ในบ่อ รอชุดต่อไปแล้วกันครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ